สวัสดีครับผมตะหนุ่มโซล่าเซลล์ครับผม มาเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาตัวนี้มาเล่นดูนะเป็นเป็น boost นะครับ boost แรงดันนะครับผมเนาะโมดุลนะครับโมดุล นะครับ boost แรงดันนะนะครับผมวันนี้นะ ก็ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ สองสาม คลิปแล้วนะ ส่วนมากจะ boost จากแบตเตอรี่นะครับผม นะเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะลอง boost จากแผงโซลาร์เซลล์ โดยตรงเลยนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมจะใช้แผง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แตกนะครับย้ำว่าแตกนะ มาดูกันนะครับว่าวันนี้มันจะได้ boost แรงดันสูงสุดแล้วก็ต่ำสุด นะครับได้ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันเลยครับผม วันนี้นะครับ จะใช้แผงแตกนี้นะ แผงแตกๆนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ นี่เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีนะ นี่นะครับแดดก็โหวันนี้ก็ ถือว่าจ้าใช้ได้นะแดดแรงใช้ได้นะครับวันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า เวลาต่อเข้า boost โมดูล boost converter แล้วเนี่ยนะครับมันจะได้แรงดันที่เท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มาครับผมมาต่อกันเลยนะครับ เนาะวันนี้เดี๋ยวจะ boost จากแผงโซลาร์เซลล์ที่แตกนะหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆนะครับของตัว โมดูลตัวนี้นะนะครับมันรับไฟเข้าตั้งแต่แปดถึงหกสิบโวลต์นะครับ เป็นนะครับสิบสองโวลต์ถึงออกนะครับ output ออก นะครับสิบสองโวลต์ถึงแปดสิบสามโวลต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะยี่สิบแอมป์นะครับผมเนาะ นะครับเราจะเอาไป ดี ไอ วาย ใช้อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แต่นะครับ คลิปนี้ผมบอกก่อนนะว่า เอ่อมันเป็นโวลต์ลอยนะครับ เนาะคลิปเดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นโวลต์ลอยนะครับบางทีนะครับเราเอาไป ดี ไอ วาย นะครับไป boost ขึ้นนะครับขับมอตรงมอเตอร์ขับ อะไรที่มันโหลดหนักๆกินวัตต์สูงๆนะครับอันนี้ไม่ตอบโจทย์นะนะครับผมบอกเลยนะครับว่ามันจะ boost เท่าที่มัน boost ได้นะ นะครับผมเนาะตัวไหนที่วัตต์สูงๆนะครับกระแสสูงๆเนี่ยนะครับผมลองดูแล้วนะ ลองเอาแผงหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ เนาะ โดยผ่าน boost ตัวนี้นะครับเอาไป boost เอาไป boost ตัวปั๊มน้ำผมนะปั๊มน้ำยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมเนาะปรากฏว่ามันทำงานไม่ได้นะครับวัตต์มันสูงนะ นะครับผมเนาะ นะครับเพื่อนๆก็ ดูให้มันเหมาะสมนะครับดูให้มัน match นะครับเนาะอย่าไปหวังว่ามันจะ boost ขึ้นแล้วมันใช้งานได้แบบ เอาไปขับมอเตอร์เอาไปขับ ปั๊มแบบนี้นะครับมันขับไม่ได้นะผมบอกก่อนนะผมออกตัวไว้ก่อนนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะ นะครับเดี๋ยวมาดูไฟออกกันดีกว่านะไอไฟมาจากแผงกันนะครับว่า ตอนนี้นะครับว่ามันมาเท่าไหร่นะครับแรงดันจากแผงนะ อ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้นะเบเกอร์ตัวนี้นะครับ แรงดันมาจากแผงนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ผ่านมิเตอร์ตัวนี้นะ ผมจะใช้สองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับ เวลาปรับนะครับมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะ ส่วน clamp ตัวนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะว่ามันมาเท่าไหร่นะ ผมวัด ตัวแรงดันมาจากแผงก่อนนะ มันจะมาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะ นี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ นี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยว จะมาลอง นะครับ เปิดเบรกเกอร์นะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองปรับ นะครับ ปรับ พี อาร์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ นะครับ ปรับแรงดันขึ้นนะครับไอ้ปรับลงก่อนนะ แล้วก็จะขึ้นนะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นตัวต่ำตัดนะครับผมเนาะ นะครับ จะให้มันตัดที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะ ไฟต่ำไฟเกินนะครับ เราสามารถตั้งได้นะ และตัวนี้จะเป็นตัวปรับแอมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปรับแอมนะ ผมไม่เคยปรับนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี่นะ เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะ อ่า ตัวนี้นะครับ คือไฟมันออกมาจาก boost เนี่ย ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์นะ นะ เมื่อกี้ผมวัดได้ ยี่สิบสอง โวลต์นะ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เนาะ อ่า เดี๋ยวจะลองปรับให้มันลงต่ำสุดดูก่อนนะครับ โดยปรับจากตัวนี้ อืม อ่า ลงแล้วนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง แล้วนะ อ่า ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ได้ไหม ได้อีกไหม อ่า ต่ำสุดแล้วนะครับ ต่ำสุดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับผม เนาะ อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมวัดแรงดันมาจากแผงให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ มาจากแผงนะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ อ่า ในจอ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า อันนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะ อ่า อันนี้ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะ แรงดันต่ำสุดนะ ที่วัดมาจากแผงนะครับ ตัวนี้คือผ่านบูทนะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับ นี่นะ นี่นะครับ อ่า โอเคนะ อันนี้คือโวลต์ลอยนะ ผมบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นโวลต์ลอยนะ เน้นย้ำนะครับว่าเป็นโวลต์ลอยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะลอง boost ขึ้น สูงสุดนะครับ ว่ามันจะได้กี่โวลต์นะ เดี๋ยวคลิปนี้จะทำแบบสั้นๆนะ อ่ะ เดี๋ยวลอง boost ขึ้นนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะ อ่า ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว สังเกตที่หน้าจอนะ หน้าจอนี้นะครับผม ขึ้นแล้วมันจะได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะ นะครับ แรงดันต่ำสุดได้ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะ อ่า สี่สิบแล้วนะครับผม สิบสามแล้ว สี่สิบห้าแล้วนะครับผม อ่า ห้าสิบโวลต์ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบโวลต์นะครับ โอ้โห boost ได้เยอะเหมือนกันนะนี่นะครับ บอกก่อนนะโวลต์ลอยนะ โวลต์ลอยนะจ๊ะ โวลต์ลอยนะ นะครับ ไปต่อโหลดนี่คือโวลต์ตกหวบเลยนะ นะครับ โหลดหนักๆเนี่ยนะครับผม อ่ะ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ ได้แปดสิบสามไหม แปดสิบสี่ โอ้โหเลยนะ แปดสิบห้า แปดสิบหก โอ้โห ได้ แปดสิบหกจุดสอง นะจ๊ะ โอ้โห อันนี้คือ boost สูงสุดนะ แปดสิบหกจุดสอง โวลต์นะครับผม นะ แปดสิบหกจุดสอง โวลต์นะ นะครับผม อ่า นี่นะครับ อันนี้คือโวลต์ลอยนะ เน้นย้ำนะครับผมเนาะ อ่ะสรุปนะครับ สรุป boost โมดูล boost ตัวนี้นะ boost ต่ำสุดได้ที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะ แล้วก็สูงสุดได้ แปดสิบหก เอา แปดสิบหก โวลต์เลยนะครับเนาะ อ่า เศษไม่เอานะ ปัดทิ้งนะ อ่า นะครับ ได้ประมาณนี้นะ ผมเห็นเขาเอาไป ดี ไอ วาย นะ เออเอาไปใส่กับพวก เอ่อ เครื่องเสียงที่มันเป็นบลูทูธอะนะ นะครับ ใช้มันจะเห็นอยู่ในกล่องเขานะ เขาจะใช้ตัวนี้แหละ คอย boost boost แรงดันจาก สิบสอง โวลต์นะครับ ขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้นะ นะครับผมเนาะ เพื่อให้มันเพียงพอต่อ เอ่อ ไฟนะครับ ไฟเนาะ ไฟเลี้ยงแรงดันได้เยอะๆนะ นะครับผมเนาะ ส่วนมากเขาเอาจะไปแบบนั้นซะมากกว่านะ นะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้ขับตัวแอมป์จิ๋วผมนะ ก็ต่อผ่านตรงๆเลยนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์มาก็ทั้งวันนะ ผมก็เปิดทิ้งเปิดขว้าง เปิดให้วัวฟัง เปิดให้หมามันฟังนะครับผมเนาะ <laughs> นะครับก็ไฟฟรีนะครับผมเนาะ อ่ะ ลองดูครับผม ลองดูนะ ลองดูนะครับ เป็นยังไง ก็เดี๋ยวลองมาคอมเมนต์ดูกันแล้วกันนะครับ ว่าคลิปนี้มันโอเคไหมนะครับ มันไปต่อยอดให้กับเพื่อนได้ไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมเนาะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม อ่ะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ โชคดีมั่นหมานครับผม